วันนี้เราจะพาทุกคนมาใช้ชีวิต 24 ชั่วโมงที่ฮาร์เบอร์แลนด์สวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก ไม่ว่าจะเป็นสไลเดอร์ กระโดดสูง และที่สำคัญเครื่องเล่นเยอะแยะมากมาย เราจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ กิน ขี้ นอน มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ไปเลย
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมียกูแม่งบ่นทั้งวัน บ่นได้บ่นดีบ่นมาทั้งวัน ไม่มีวันหยุดเลยจะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พบกับช่องเอิร์นไดเม่
เอิร์นไดเม่
channel ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
ฮาร์เบอร์แลนด์อีกแล้ว
เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ครับ
จากคลิปนั้นคือแบบว่าได้กระแสแบบถล่มทลายแล้วยอดวิวเป็นล้านๆเลยอะ
ฮาร์เบอร์แลนด์เมกา เอ้ย
แล้วทีเนี้ยน้องเขาก็เลยบอกว่าในเมื่อพี่เอิญไปพิสูจน์ผีอยู่ที่นั่นแล้วทำไมพี่เอิญไม่มาทำ24 ชั่วโมงที่นี่บ้าง ในเมื่อเราโดนท้าขนาดนี้แล้ว เราก็ต้อง
ก็จะเหลือแล้วครับ
และเราจะอยู่ที่นี่ ยันพรุ่งนี้ยัน 10 โมงเช้าเลย
โอ้ยก็เวอร์ไป
เที่ยงวันเที่ยงคืนเลย
คือนอนนี่เลยเหรอ
นอนที่นี่
โอเคนอนเลย
ไม่มีการนอนครับ เล่นอย่างเดียว
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะที่นี่มัน
ใหญ่มากทุกคนดูดิ
ใหญ่มากมากแล้ววันนี้เราจะให้ทุกคนดูว่าเราจะใช้ชีวิต
ใหญ่ปะ ใหญ่จริง เลย
24 ชั่วโมงในฮาร์เบอร์แลนด์ทำอะไรบ้าง
ฮาร์เบอร์แลนด์
10 โมงเช้ายัน 10 โมงพรุ่งนี้เลยนะจ๊ะทุกคน
สแกนไม่ได้
ตั๋วปลอมมาครับเนี่ย
อ๋อทำไมพูดอย่างนั้น
ร้อย
เราเสียใจนะเธอ เธอชื่ออะไรหรอ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับ
มีแฟนยัง
มีราคามีราคามีราคา
เรียบร้อย
อันดับแรกเราจะไป 24 ชั่วโมงตรงจ้ำกูว่าเอาจริงๆนะ 24 ชั่วโมงไม่เท่าที่ดีเท่าที่ไหนแล้ว นอกจากที่นี่ คือมึงเล่นไปเหอะเล่นทั้งวันข้าวก็ไม่ต้องกินแล้วจริงๆ ไปลุย เด้งมาก ทุกคนมันเด้งมาก ดูดิ
ทุกคนดูทุกคนดู นี่เนี่ยไอคิวไปไหนอะ
โอ้ย ทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะมาเด้ง
เรียบร้อยตา
ดูเลยวะ
เฮ้ยสูงว่ะ สูงว่ะ
เฮ้ยทุกคนทุกคน
ทุกคนนี่มันมีความ
อันนี้ใครไอฟิวเหรอ ลองเลยดิลองเลยดิลองเลยดิ
โกโก้ โกโก้ ไอ้ยังก็
เฮ้ยน่ารักอ่ะเอาเว้ยเอ้ยโดดโดด เฮ้ยเอาอ่ะ เอาโดดโดด
เฮ้ยระเบิดระเบิด อันนี้มันระเบิดแน่ๆเลย
สนุกมากสนุกมาก เหนื่อย เฮ้ยเอาอ่ะโคตรสนุกอ่ะเฮ้ยมันมีลูกอย่างนี้ด้วยน่ารักอ่ะ
โคตรแรงอะ
เฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยโดนหนีบขา เฮ้ยโดนหนีบขา อ๋อ เอาหอบ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไหนพี่ผมขออีกทีได้ไหมแบบว่านั่งแบบเมื่อกี้ เฮ้ย ยืนเฮ้ยเอิญโชว์เอิญโชว์เอิญโชว์ เอิญโชว์นั่งลงแล้วก็ยืนยืน นนท์นนท์มันต้องลองแล้ว
นั่งมาสบายไปว่ะ
อะไรเฮ้ยเฮ้ยยืนยืน ฟิวฟิวว่าไงฟิวยอมเปล่า เออเอา เดินเดินให้ได้ เอาเว้ย เฮ้ยไม่พลาดเลยนนโชว์นนโชว์นนโชว์ เฮ้ย
มันต้องทำมืออย่างนี้
เฮ้ย โอ้เอาไม่ได้ฟิวโชว์ดิ น้องฟิวเฮ้ย เฮ้ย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 
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
เอาเว้ยสู้กัน สองเฮ้ยยังไม่เอา ยังไม่ทำอะไรเลยล้มแล้ว ใครล้มก่อนแพ้เอาเลย แพ้ครับแพ้แพ้แพ้ครับแพ้แพ้
ช่วยอ่ะ
เอาอะไรเดาอะไรอ่ะโอ้เก่งเก่งเก่งจังเลยอ่ะ
ทำไมครับทำไม
ตัวเองเก่งสุดๆ
ที่รักช่วยเขาด้วย
โอ้นี่มา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เอาละครับทีมงานเอิร์นไดเม่ฟิลกับนนท์สู้ได้ไหมครับเอา
ดูได้ครับไหวครับไหวครับ
โชว์ต้องโชว์เอาดิ เอาว่ะเอาว่ะเอ้ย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 
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคือง
เออเดี๋ยวกระโดด ไอ้เนี่ย โอ้ย
โอ้คุณคิวคุณ
เฮ้ย เฮ้ยอย่างเท่ไอ้นนท์โชว์ดิ แต่ไอ้เนี่ยโดดข้ามไงเขาให้โดดข้าม ครับ เฮ้ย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 หลบหลบหลบแป๊บนึง คือแบบว่าธรรมดาที่ไหนอะ เฮ้ย
ต่อไปเราจะเล่นอยู่บ้านลมและทีนี้ด่านนี้เราจะ
วิ่งไล่จับกันนะครับผม
ย้อนไปอีกครั้งในการวิ่งไล่จับในบ้านลม
โอน้อยออก 4 คนมา
โอ้น้อยน้อย
โอน้อยออกโอน้อยออกนับ1 ถึง 10
1 ถึง 10 3 4 5 6 7 8 9 10
4 5 6ป่วยแล้ว
1 2 3 1
1 2 3 4 5 6 7 8 9มึงจะไปไหนได้
1 2 3 4 5 6 7 8 10
No, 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 no.
พี่ เฮียบิวเป็น
ใครไอ้นนท์เป็นนนท์เป็น จริงๆผมเป็นวะ
ใครเป็น
ไอ้นนท์
ฮะ
ไอ้นนท์เป็นแม่
เดี๋ยว
นับ1 ถึง 10
1 2 3 4 5 6 7 ทุกคนตอนนี้เอิญเป็นเอิญจะต้องแปะให้ได้ไอคิวแม่งหัวหมอมากเอิญเห็นตีนใครละ
ว้ายอย่าไอ้นนท์อย่า ไอ้นนท์มันลงมาก่อนเลยมึงอะ
จัดการมันให้นะ
ขึ้นมาแน่
เดี๋ยว
อย่าจับขากู
เอาดิ
ไปเลย
ไปฟิวไป ไม่โดน
เย้
ทุกคนนี่แค่เกมแรกนะเนี่ยยังทำเราเกือบตาย ไม่ไหว
ทีมงาน ไม่ไหว
โอ้ยอายจัง
ตอนนี้เราก็ใส่อุปกรณ์เพื่อจะเล่นอะไร
Roller
Roller Thunder
หัวละ น้ำนี่ต้องใส่เนี่ยเหรอไปอาบน้ำเหรอเนี่ย อาบน้ำนวด
ใส่ไปหน่อยคิว
ไม่เป็นนะก็จะใส่มั่วๆเคย เขาเคยเล่นอยู่
ต่อแล้ว
เล่นกับใครอ่ะ
เล่นยังไง
เคยเล่นกับใครเหรอ
เฮ้ย
เล่นกับใครคิวใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับผมเอาหมวกอ่ะ
เอาหมวกก็ใส่แล้วไง
ไม่ใช่
นี่ไม่ใช่หมวก
เอิญคิดว่าเอิญใส่หมวกแล้วนะทุกคนตอนนี้เรากำลังทำการฝึกอยู่นะคะผ่านไปแล้ว6ชั่วโมงบอกแล้ว24ชั่วโมงคือมันแป๊บเดียวจริงๆเฮ้ย
ไอ้นนท์มึงต้องออกข้างนอกเลย เรามาดูบอสเราบอส เดินนู้นยนต์ เล่นอะไรเนี่ย
No, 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 no.
เชื่อก็ เรามาดูคุณเอิญนะครับ บอสของเราก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับตอนนี้ไม่ไปไหน
ในวันนี้
มาเถอะ มันเหมือนถอยหลังไปเรื่อยๆ
นี่ไง
ไปรอบนี้เราจะลุยล้มก็ล้ม
เอา
10 ครั้ง
ทุกคนใครที่เล่นอันนี้นะครับใครที่แบบว่าจะล้มเงี้ยผมมีวิธีว่าจะล้มต้องทำไง
วิธีการล้มไม่ถูกวิธีนะ
จะล้มแล้วจะล้มแล้ว อาจจะล้มแล้วจะล้มแล้วเฮ้ยจะล้มแล้วโอเคต้องจับเข่านะครับ
ใช่
ถ้าจะล้มต้องจับเข่าล้มแล้วเฮ้ยจะล้มแล้วจะล้มแล้ว นี่ครับจับให้ไว
จับแบบนี้ไม่รอด
ได้เดินแบบว่าเมื่อกี้คือได้ประมาณแบบช้าๆได้แต่ถ้าให้วิ่งอ่ะไม่ได้
ไอ้ฟิว มาแล้วครับจังหวะนี้ยังไง เฮ้ย
มันเดินได้เห็นไหม
ไปสไลด์เลยสไลด์เลยก้มหน้าหน่อยสไลด์เลย ไม่ใช่ครับ มีก้มหน้าไม่ใช่ครับ เอา ในคลิปมึงเนี่ยคือเก่งทุกอย่าง
เก่งไหนเนี่ยกูโกอ่ะ
เก่งแน่ทุกคนจากที่คนไม่เคยเล่นได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วผู้หญิงอ่ะ เนี่ยผมเป็นผู้ชายนะไม่เคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันก็คือเล่นได้แบบถูๆไถๆอย่างเงี้ย เนี่ย มาเรามีเกมที่จะเล่นซ่อนแอบ
ซ่อนแอบจำกัดบริเวณนะทุกคน
เอาแค่ตรงนี้พอ
โอ้น้อย
โอ้น้อยออกโอ้น้อยออก
ไม่ต้องหลอกกูไม่ต้องหลอกกู
อะไรโอนไหนออกไหมเหรอ
50เท่านั้นนะคะทุกคน50
คิดว่าจะหาเอิญกับคิวเจอ
ไม่เจอ
ไหมครับไม่เจอใครอยากเป็นเศรษฐี
9 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4
ใคร มันไม่มีทางขวา
8 9 20 มา10เริ่ม let's go ผมรู้ไอ้นนท์น่ะมันไม่อยากมันไม่ไปที่สูงหรอกไอ้นี่มันตุ๊ดใจไม่กล้าพอเราไม่ต้องรีบหาหรอก
ซ่อนแอบมันไม่ต้องวิ่งหาพี่
คนเดินมาตรงนี้ไหม เห็นผู้ชายสูงๆเดินมา No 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 no. เฮ้ยเอ้ยอยู่นี่เหรอเฮ้ยเดี๋ยว อยู่นี่เหรอโอ้
จบแล้ว
โอ้ยนนท์โอ้ยนนท์ฮะ
อะไรวะ
หาต่อหาต่อ
มีท่อ
อะไรอ่ะ
โอ้ยคิวโอ้ยคิว
ทุกคนครับมันไม่แอบอยู่ข้างในครับทุกคน ร้อนไหม
ไอ้ร้อนไม่เท่าไหร่แต่ไปลำบากชิบหายเลย
เจอแล้วสองคนนะ
แต่เห็นเอิญน่ะกูเห็นว่าอยู่ด้านล่างเว้ยทุกคนเอิญอยู่นี่เว้ย เห็นไหม ข้างในน่ะเห็นไหมอย่างเนียนน่ะไอ้พี่
โคตรเนียน
ทุกคนตอนนี้เรายังหาเอิญไม่เจอ
ตอนนี้เหลือแค่เอิญเอ้า
เกือบซัดเลย
ไปแอบอยู่ไหนเนี่ย
ไม่นึกว่าไอ้นนท์
จะซัดเราเลยเหรอ
ไม่นึกว่าไอ้นนท์แม่อยู่ไหนอะ
แอบอยู่ตรงนั้นไง
เห็นเมื่อกี้มัวแต่ตอนแรกมัวแต่มองไอ้นนท์ที่เดินมาเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ต่อไปแล้วมันถึงเวลานอนแล้วล่ะมัน3-4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวไปหาที่นอนเลยแล้วกันนะคะแล้วก็จะได้ตื่นเช้า
นอนไหนดีวะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลานี่แมวสีดูดิมันจ้างเงินอีกแล้วทุกคน
อีกแล้วครับทุกคน
เฮ้ยไอ้นนท์
กูสาดนอนแบบไม่เกี่ยงใครแล้วนะเนี่ย
ไม่เกี่ยงเรื่องมันทับเข้ามาอย่างนี้เลย
จริงเหรอ น่าเขาดีกว่า เออ เช้าแล้ว เช้าแล้ ดู นอนเร็ว ตื่น
9 โมงแล้วเหรอ
ที่รักตื่นมันเช้าแล้ว
กลับบ้านคอเลย คุณนอนผิดท่า
โอ้ยแล้วทำไมบอลน่ะมาทับตัวเขาเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไปแล้ว ก็นอนไม่รู้เรื่องอ่ะไป
เมื่อคืนเขาต้องหนาวแน่ๆเลย
กลับบ้านนอน กลับบ้านเรา
เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ24ชั่วโมงที่บ้าน
ฮาร์เบอร์แลนด์
สนุกมากมีอะไรท้าทายเยอะแยะมากนี่ยังเล่นไม่หมดเลยนะเนี่ย
ถือว่าน้อยอยู่นะเล่น
น้อยอยู่ครึ่งต่อครึ่งอยู่เลยโอเคงั้นเราลุยเลยค่ะ
บ๊ายบาย
เอ้ยเกิดลุยไปไหนต่อ
ลุยไว้ลุยแล้วเหนื่อย
เหนื่อยกลับบ้านแล้วค่ะ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะขนาดเล่นไม่หมด
ไป โดนตีน